นั่งเฝ้าเลยนะครับ มาน้องหนึ่ง ใจตาแล้วก็มาอีกนี่ก็เอินเลี้ยงไรสาย <laughs> เลยลองส่อง ครับเมื่อวานบ่เห็นเลยครับสี จุ่มนี่เป็นแดงหนึ่ง
งามเตียไรวินกัน
ขายาวนะห่มนี่อ๋อ ผึ้งแดงคราม สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อพี่น้องพ่อกับน้องนึงกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับผมสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันกับบาวินกับหนึ่งในสองที่นั่นหนึ่ง
ในเสาร์ของวันที่2เนาะจ้าตรงกับวันจันทร์จ้าเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2568จ้า
วันนี้ก็ฮอดมองฮอดไม้ม่วงกลัวๆนะครับ ก็วันนี้มาผู้บกบรรคำบากนะครับอยู่ในเขตตำบลห้วยคามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมเมื่อวานก็มานี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้สภาพทางขึ้นมานี่เปียกกว่ามื้อนี้เนาะมื้อนี้ขึ้นง่ายในเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาไปเรื่องเบิ่งครับอยู่ในผู้บกบรรคำบากนี่สิได้สิมาเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ไปครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามาก็อยู่ทางขึ้นนี่แหล้วนะครับ น้องหนึงพอแล้วบ่เฮ็ด
พอแล้วได้วินเฮ็ดละโงกย่างดี
เฮ็ดละโงกบ่ไปเบิ่งครับโงกเหลืองนะครับเมื่อวานบ่เห็นเนาะน้องหนึง
แม่นจ้ะ
เมื่อวานเห็นแต่ละโงกขาวครับมื้อนี้ลุ้นกันเบิ่ง
ส่วนเพิ่นเบิ่งว่าสิมานเฮ็ดหยังแหน่เนาะไอ้วิน
เมื่อวานนี้เฮ็ดรวมๆกันนั่นได้ 7-8 โลเนี่ยเนาะน้องหนึง
แม่นจ้ะ
เฮ็ดเพิงเขาเพิงทาน เฮ็ดละโงกขาวแหละครับ วันนี้ก็เริ่มต้นในละโงกเหลือง
แม่น
หามาอีกน้องหนึง
จ้ะ
เกิดปนกันเลยครับ
มาแล้ว ละโงกขาวจ้ะตัวนี้
วันนี้เอากระตาใหม่มานำด้วยครับ กระตา
ตาใหม่ไซส์ใหญ่กว่าเดิม
จูมเป็นครับกับไข่ เมื่อวานบริเวณโซนนี้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
กายเลยครับทางขึ้น จึกเจครับ
พี่น้องบ่เห็นเพิ่นมาไต่ที่นี่
ทางพุ่นอีกบ่น้องหนึ่ง
มาไอ้วินมาเห็นแล้ว
ไข่ก่อนบ่น้องหนึ่ง
ไข่ก่อน
เป็นตูมครับบ้าน หนุกดงเนาะ
เมียนจ้ะ
เห็ดเผิงดอกแรกของมันนี้ครับ
ผึ้งแดงขาลายจ้ะ
มีอยู่บนนี้กัน
มีดอกสองแถมตัวนี้ ตัวนี้เห็ดผึ้งเทียนจ้ามาแล้ว
นี่ครับบ่แม่นเผิงกันหวายด้วยนะครับ
แมน
สิกินเป็นคือเทียนได้น้องหนึ่งดมเบิ่ง
แมน
รสชาติก็ ออกหวานอยู่นะครับแกงหวานอยู่
อุ้ยผึ้งแดงจ้า
เป็นจังใดน้องหนึ่ง
งามที่ไหลวินเป็นจะได้เนี่ย ผุนอีกผุนยังอีกอยู่
ของเรือหนึ่งครับ
บ่แม่นหนึ่งเคิงไอ้วินเพราะว่าขาเพิ่นมีอยู่
นี่บ้าน
พี่ไอ้วินเลี้ยงกันอยู่พี่
เห็ดระโงกบ่
แม่น
ครับ ของหมู่บ้านมันตรงนี้
แม่นจ้ะ
บ้านไหวอยู่มันบ่
โอ้บานที่เบิดก็มี
เพิ่นเว้าภาษานักเก็บเห็ดเพิ่นว่าเห็ดระโงกนี่ย่างกายซื่อๆกับบานเพิ่นว่าเด้ครับ
ห้ามหันใจเพิ่นว่า
นะครับ ใจตาแล้วก็มาอีกเลี้ยงสามครับ
อุ้ย จีมอีกเนาะไอ้วินเนาะ บางทีละเต็มกำงามๆเลย โอ้ย สวยสวย
ย้ายไปทางเพิ่นบ่น้องหนึง ครับ
บ่ได้มีดอกเดียวเด้อไอ้วินที่พาไปเอาอีกอยู่ เยี่ยงกันลองซอง
มีเสียอันนึง
อยู่นี่ละอยู่ไกลๆกันนี่ละ ไป
นี่ก็เอิ้นเลี้ยงไรสาย <laughs> ได้ลองส่อง ว่าท่านไรสายแห้งนะครับ
ได้สายเขาเรียกอะไรสายตุกจังซี่ไอ้วิน ตัวนี้เรียกลองซอง โอ้ย หวนดิ มาได้จ้ะมาเก็บน้ำกันได้จ้ะ เอานะ
งามนะครับ
หมูเพิ่นกินเบิดไอ้วิน
ดอกนี้คือหุ่นดี
นั่นนะ
ทางขันรายการกันครับ
อันนี้สีแดงจ้า
ครับ
แดงขาลาย
นั่งเฝ้าพระธาตุบนตรงนึง
วินแน่
<laughs>
<laughs> โอ้ย คุณนะฮะ อยู่นี่ละ
ขอให้เพิ่นเป็นเสือไปนะครับพี่
ตัว พี่เขาเอาพี่ไปนี่
เอาตูมเป็นพี่ครับ
โอ้ย เอาตัวนี้เพิ่นซะไอ้วินตัวนั้นปล่อยเพิ่นไปซะ
เรื่อยๆนะครับ ไข่หน่อยก็มีเลยครับทางล่างมือหนึ่งนะ บุพึดทีเดียวเนาะ
ปล่อยไปหันแล้วเนาะไข่หน่อยเนาะ
แม่น
พุ่นน่ะ
นี่นะครับ แต่ไข่รุ่นนี้เอาได้นะน้องหนึ่ง
นั่นดี แม่นจ้ะ
แต่พอก็เลาะหาเบิ่งว่าเพิ่นยายไกลอยู่เลยครับนี่
เพิ่นบ่ได้ออกจุ่มกันหมองเดียวเนาะ
แม่น
มองหันเอาสีขาวบัดนี้มาเอาสีดำไปวินผึ้งดำ
พึ่งทานนะครับ แข็งงามดีเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ
อุ้ย ป้าจ้ะ
รสชาตินี่นึบๆเลยนะครับ
มึงจูมเพิ่นคือคนละแบบแท้วิน
แกงหอมบกขมบเฟือนได้ครับนี่
แม่นแน่นเนื้อแน่นเนาะ
เพิ่ง แม่น ดำแล้วก็
ผึ้งแดงขาลายจ้ะ
ครับมองเรือเพิ่นเคลียร์เนี่ยนี่
เหลืองเห็ดละโงกเหลืองจ้ะ
ก็สิพอโพอยู่นะครับ แต่ว่าสิบ่อลังการปานใดเลยครับคันมองแนวนี้เนาะน้องหนึ่ง
นี่จะคันบ่ไปโผล่ใหม่เนาะ
ก็เก็บไปเรื่อยๆเนี่ยนี่หลายๆก็ ราคาซ้ำกันนะน้องหนึ่ง
แม่น
รสชาติก็แบบเดียวกันครับ
พุ่นน่ะ
มาพี่น้องหนึ่งมาพี่
เนาะสวยแท้เนาะ
มาเบิ่งแกงอ้วนพร้อมนี่
ใช่เหรอ
เห็นอยู่ เห็นบ่
เห็นแล้ว
สีขาว เคยเห็นแล้วว่าแกงอ้วนพร้อม
แสดงว่าตัวนี้กินก่อน
ตอนนี้บ้าน
แดงขาลายจ้ะ
นี่ครับ เกิดน้ำปลาสี่นะน้องหนึ่ง
โอ้ต่างนี่ แต่ว่าเป็นผึ่งแดงขาลายว่าเป็นผึ่งแดงสีเนาะเดี๋ยวอีกเลย
ได้เลยน้องหนึ่ง
เดี๋ยวดอกสีงามไหมถ้าพี่อีกไอ้วินพี่
ย้ายไปเลยครับ ดีอีกหนึ่ง ผึ้งแดงแล้วก็
ผึ้งดำจ้ะ
อีกหนึ่ง เห็นบ่
เห็น
หนึ่งนางเห็ดยังอยู่นี่ครับ ผมได้ยินเสียงเอิ้นว่อนๆจะโดนเพราะว่าแยกกันหานะครับ ยังเลยหนึ่ง
ระโงกที่ไหนวินระโงก
คือคักแท้ นั่งเฝ้าเลยนะครับ จักจูมหนึ่ง
เจ็ดจูมจากกับอีกสองไข่พุ่นน่ะมึงเจ้าน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ งามแฮง
มาหนึ่ง มาจัดมาเลยอย่านั่งดน
นางยิงกุกใหม่ถาเลยได้นี่
โม่นี้เทิงบ่เครื่องโล
ถึงเหลือวินขันโคมสิ่งแล้วเนาะ
บ่เว้าตามอันนี้
ไปอยู่ดอกจูมใหญ่ปานนี้เนาะ
นะครับ
หมู่นี้ได้เก่าแล้วได้วิน สูงสุดกำลังได้เก่าแล้ว
หมู่หันหมู่ใหญ่สุดหลายไปหนึ่ง
หมู่ใหญ่สุดได้จักดอกบ่มันเก่าคือกันบ่ไข่เพิ่น
แม่น
แม่นบ่
แม่นอยู่
นี่ก็จำบ่ค่อยได้คือกันบู๊ตัวนี้คือคัก
ตัด
บางเทื่อเพิ่นถือแม่งกินเนาะ
แม่นตัดทำอันนี้ไปเลยนะครับ ไปหอดบ้านก็เช็ดสิหอดก็ เวลาบ่หลายเลยนะครับแต่งไปแต่ป่าพี่น้ำน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
อยากน้องกุ๊กเกินแน่นะครับยามแรงแห้งคัก
อุ้ย สุดยอดเลยเดียวนี่น้อยวินเนาะ
<laughs>
ถือวันหยุดพอดีแห้งม่วนแห้ง
ช่วงกลางเว้นนี่ก็อยู่กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่กับเอื้อยนะครับ เอาพี่เลยบ้าน จัดไปเลยหนึ่ง ตัดปึดทีเดียวเลย
เนี่ยเอาออกก่อนเพิ่นจังสิงามเพิ่นจังสิบ่ไปดำใส่หมู่เพิ่น
เนี่ยกีตาร์แล้วจังสิสวยงามบ่
โอ้ยขาวจนพุ้นอยู่ว่าแม่นล้างแล้วเพิ่นได้ ตอนบ่ตัดจะสิเฮ็ดออกหรอก
<laughs> นี่พอหนึ่ง
โอ้ยวิน
พี่นะครับ
นี่
หมูดงนะครับจูมใหญ่แห้ง
โอ้ยงามงาม โอ้ย ปอดที่โต
จะพี่เลยหนึ่งไหม
ลายสุดมื้อนี้หมู่ใดเนาะมื้อนี้เนาะ อุ้ย
โอ้
ปอดไอ้วิน อุ้ยพุ่นน่ะ
หมูหันก็หลายอยู่เด้หนึ่งเก่าบ่
แม่น พุ่นน่ะโอ้ย ยังอีกได้วินยังไข่เพิ่นบัดนี้ มา
ทางนี้ไข่ครับบ้าน
โอ้ย โอ้ย
ทางนี้เด้อบ้านนี้
ระโงกเหลืองระโงกสมหน่อยวินนะ
ละงูสีสมครับเอาขาวแล้วว่างันนี่
จ้ะ
ครับครับครับเมื่อวานบ่เห็นเลยครับสีนี้
มันนี่เริ่มแล้วเนาะ
แม่น แม่นมันนึง
แม่นอยู่แล้วนี่
เต็มไม้เต็มมือคือกันครับ มีเห็ดเพิ่งเขาครับ
เขากำ
เพิ่งเขากำ ตรงนึง
เฮ้ย
ตัวนี้ตูมงะ
กำลัง โอ้ย
หล่มงาเลย
ขอโทษจ้ะขอโทษ ตัวนั้นบานเบิดเนาะ
ไว้ขึ้นมาจูมใหญ่ขนาดครับ <laughs> งะน้องหนึ่ง
เพิ่นกำลังสิงาละ
กายยาวๆจุ่มนันบานครับพุ่นนะ ปล่อยไปหันนะครับ สีแดง
ตัวนี้คือมีจูมเดียวหมู่เพิ่นเด้
อยู่โดดเดียวให้ กำลังเหลื่อมบ่
แม่นบ่หามาอีกบ่
แล้วก็
ขาวจ้า
ขาวดงมันหนึ่งแน่น
แม่น
หักมึงละดอก
ละดอก
อีกหนึ่ง
เอาค่ะติด เนาะ
จากนิพพานมาหนึ่ง
ทำการได้สองจูมไหมวิน
งก สีสม
ละโงกแดง
งกแดง
โงกแดงนี่
หนึ่งมาพี่ นี่ คือจังมีตูมเพิ่นอยู่นั่น เพิ่นนะ สีขาว สีขาวนี่กับสีส้มนี่สิยังตูมหลายหน่อยหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ลายเพิ่นก็มีเนี่ยนะครับ เก็บเห็ดผึ้งแดงขาลายไปนำครับ ครับ ครับ อย่างอีกเบอร์หนึ่ง
ยังอยู่จ้ะ
ขาใหญ่ๆไซส์งามๆ มันนี้บ่ขึ้นบ่ยังเลยเนาะน้องหนึ่ง
โอ้ยเสียงเด็ดเจิดจ้าแฮง
อีกว่า กระจายกันอยู่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
บ่ทันจุ่มแห้งครับ
บ่แม่นเพิ่นเอาไปเหลือจังนี่บ่ ตัวนี้เห็ดผึ้งแดงข้ามจ้ะ
มาแล้วเด้อครับแดงขามผู้โบกเนาะ
อีกวิน
มาโดนแล้วนี่จนดอกใหญ่แล้วน้องหนึ่ง เมื่อวานบ่เห็นเพิ่นปีนี้
บ่เห็นเพิ่นเมื่อวานนี่
อื่นมื้อนี่ก็เข้าดงหลายบาดนี้ ลักษณะดอกน้อยเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ตูมเพิ่นครับ อีกเลย
ขาเพิ่น
จังสีเด้อ
จ้ะ
แดงคราม ขาหาย
ได้อยู่นี่ ตัวนี้ โอ้
ครับ
นี่เด้อจะออกหลายอีหลี
ลายแห้งครับเมื่อวานผมบริทายนะครับ
แต่ว่า ของนึงเก็บให้เบิ่งว่าเพิ่นเป็นจะได้หน่อยวินเนาะ
แม่นนี่นึง
ออกหลายอีหลีจะเฮ็ดตัวนี้
กำลังออกกลายครับ
แต่เก็บไปนำบางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายเนาะไอ้วินเนาะ
โอ้ยลมขนาดเดิมมื้อนี้ ลมคัดฝนหรือลมแรงเนาะน้องหนึ่ง
ลมแรง ลมแรงเฮ็ดก็บ่ออกแล้วไอ้วินในบัด
นะเก็บไปเรื่อยๆเด้อน้องหนึ่ง ย่างหาหมองเฮ็ดเพิ่งเขาหน่อยเมื่อวานกันครับ
อ้าวบัดนี้มาเอาตัวนี้ต่อจ้ะ
แขนขาลายครับหมูเพิ่นก็สิแนวนี่ล่ะ แต่ว่าสิบ่ทันใหญ่ซ้ำเฮ็ดบดดินเพราะเพิ่นก็เก็บคือกันเนาะน้องหนึ่ง
แม่นวินนี่เด้
ใส่อีกหนึ่ง
นี่เด้
จักดอกอย่างหนึ่งลายเลยนี่
โอ้ยยายไปพุ่นอีก พุ่นนะ
นะครับงามๆ
ขาพุ่น
เอาถึกทางมาตรงนี้
ถือว่าสุดทางไอ้บินคันเก็บเห็ดนี่
พ่อแม่พี่น้องเห็นนำ
พุ่นอีกครับพุ่น
ได้แล้วนี่
ยายพุ่น พุ่น
เอาที่ได้ตรงนี้ แต่ดอกใหญ่เพิ่น
แม่น
มีบ่
โอ้
บ่เห็นได้ดอกนี้
ได้แต่ดอกพุ่นดิข้างในพุ่น ใช่ราคาเพิ่นได้วิน โอ้ยผีเบิ่งติล่ะ พุ่นน่ะ นี่อีก โอ้เช่เช่
นะครับ ดอกนี้คืออลังการอย่างนึง
โดนนี่ยกให้ พี่อีก
ไปเจรดอกนะครับเพื่อความคมชัดนะน้องหนึ่ง
จ้า
ยีนี่ ครับ
โอ้เป็นแจกออกจากกันเท่าไหร่พี่
ทองถึกจอบ่
ไม่ถูก งามอยู่ เพิ่นบ่ได้เกิดในกกบากไงเพิ่นก็เลยอันนี้เนาะ เพิ่นก็เลยดอกบ่หนาขาบ่ยาวแห้งหน่อยวินเนาะ
ขายาวอยู่ครับผมบ่อัน บ่อ้วนปานใด บ่อ้วนบ่จอยเนาะ
แม่น
นะครับมาหอดโฮมเฮ็ดเพิ่งเขาเมื่อวาน สิเหลือบ่เอาเบิด หาดีปานนั้นบ่น้องหนึง
นี่เด้พอแล้วได้
เหลือจักดอก
เห็นหนึ่งดอก
<laughs> ไว้เหลือดอกเดียวนี่บ่ ขาขาวๆนี่เหลืออ๊ยู่ครับ
เอ
ขาเขือ เลยเอามุมสูงเลยครับ
ผู้เก็บก็จนยืดสุดเขียนคือกัน โอ้ขาขาขา
นี่ครับ ผึ้งข้าวน้อย รสชาติใหญ่ๆ
พี่ แม่นเบิดพี่ เบิ่งมือถ่ายสิเห็นคือมือเก็บบ่
นี่ เบิดระบบาน
เด้อยู่ข้างน่ะ นี่ ย้ำมาอีกนิดนึง
ใช่ละ
นี่เด้เห็ด
โอ้แสดงว่าเห็นเท่ามือเก็บ
นั่นตัวละ
เมื่อวานเห็นไว้ดอกน้อยๆนี่เนาะน้องนี่
แม่นจ้ะ
เป็นใหญ่ไว้คือกันกับเห็ดระโงกนี่แหละครับ
โอ้ยวินเนี่ย นี่
ย่างกายบานเลย
เนี่ยให้เบิ่ง
<laughs>
ตัวนี้บ่ทันได้ย่างเลยนี่
แดดแดด แดดแดดแนวนี้แห้งคักนะครับ อากาศอบเอา
ไอ้พี่เอาคุณแน่นี่
นี่
เพิ่นสิให้ได้นี่
บดดิน บดดินเกิดนำกันเลยครับ อย่าเกิดแห้งแจ้งเกิดเลย
พี่อยู่ไหนพี่อีก
แจ้งเกิดบ่ทันเลยครับ <laughs> แม่นบ่น้องหนึ่ง
นี่
เพราะว่าเห็ดนี่เป็น จัดอยู่ในประเภทพืชอายุสั้นนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ยไหนมาเนาะ
เกิดไวใหญ่ไวนะครับ แล้วก็โรยเร็วนะครับ หนุ่มก็ยังมาตอมคือเก่าอยู่มื้อนี้
วินแนมนี่
ใช่เลย
กำลังเห็นว่าหัน
ใบไม้โปกเพิ่นไว้
เอา
ไม่เห็นชัดจะแนมทางอื่นมัน
ข้าตัวเนี่ยมัน แมงใหม่ตอมเห็ดอยู่
ที่สาวหยุ่งสาวใหญ่ละบ้าน นี่ครับ ได้บ่
บ่น่าละอี เพิ่นสิบ่หอนเฮือนนำเด้นี่
นี่น้องหนึ่งอาบแดดอยู่นี่
นอนถ่าบ่ ให้นางยืนถ่า
ถือกินอยู่ได้ครับดอกเพิ่นเถาเนาะ
ยังจะห้อยห้อยอยู่นี่อยู่
เถาร้ายนะครับ
เอ้า
ถือแสงแดดเลยจ้าเลย
ฝุ่นข้างใต้อยู่
ใช่หนึ่ง
พี่
ข้างคุณบ่
เอาไปบ่ได้ผ้าเขี้ยโอ้พี่อีกพี่แม่ก็แมงแมงอยู่นี่
ก่อนหนึ่ง
กระตากระจองเฮกระตากระจองเฮ็ดไปอยู่
จ้าตัวแมงตอม เพิ่งแดงมาทางนี้
จ้ะพี่อีก
หนุ่มหน่อยตอมนี่ เอาไปใส่ตาก่อนนิดหนึ่ง
จ้ะ
ยังอีกบ่
เนี่ย จะเอาไปใส่ตาแล้วก็ไปเอาเห็ดผึ่งแดงน้ำเนาะ ไป
สุดยอดเลยครับสองดอกนี่ ดอกนี้สุดเงาเลยน้องหนึ่ง
ดูตัวน่ะ
<laughs> ใหญ่สุดเงาเลยมันเป็นสุดยอด
อุ้ย อีเห็ดละโงกแดงแม่นพ่อ โอ้ยละโงกเหลืองไงวิน
เหลือสามไข่อยู่น้องหนึ่ง
เหลือสามไข่เพราะว่าพี่น้องเพิ่นเอาแล้วเท่านั้น
อ้าวไข่ละโงกแล้วก็
เห็ดผึ้งข้าวจ้า
ข่าวต่อครับ นี่บ้าน
โอ้ยโอ้ยปื้ย ขาเพิ่น
ผึ้งแดงขาลายนะครับ
พุ่นน่ะ
ผึ้งแดงขาลายครับ เห็นไหมครับหันหัวมาเลย อ๋อ
เห็ดผึ้งข้าวดงจ้า
เมื่อวานเห็นสอง
มันนี้กำลังเห็นดอกหนึ่งโอ้ยพี่ แม่นบัดไอ้วิน
เพิ่งเข้าทงมาตรงนึง
เพิ่นเขาน้อยนี่ก็แม่นนะเนี่ยหั่นน่ะ เอาตัวนี้ก่อน พี่งั้นมานี่ก่อนได้สิเวเอาไปเอาหัน มึงเนี่ย จะเป็นสมเพิ่นจะเกิดคักเนาะ นี่อีกนี่
เสียงพี่น้อง
อย่างพี่น้อง
เดินกันลงมาผีมาผีไว้ใช่
ไปแม่วินเพิ่นเดินแล้ว นี่ มาเลย ยาวๆเลยเนาะ อุ้ย อู้เพิ่นบ่เห็นบ่นี่
นี่มันมีไก่เนี่ย
นะเพิ่นยังบ่เห็นเลย น้องเพิ่นสิเห็นมาอีก นี่ เต็มอยู่นี่ เขาดงก็เห็นดอกเดียวอีก ไม่ต้องเงิดแต่บัดนี้ นี่ดิใบใหม่ปลูกอยู่นะนี่ เปิดซูมในที่ละโซ่โต นั่น ไอ้วินเห็นบ่ เดี่ยงกันอยู่นะ
ยับไปพุ่น
พูนอีกพูน
เอาในนี้ก็น้ำนึงจึงไปเอาตัว
เวก่อนไอ้วิน เอาคักๆมาเลย
เป็นบ้าน
เอา
เมื่อวานนี่ไล่โลบ่น้องหนึ่ง
โอ้ยพี่ ได้อยู่เลยนี่ นี่อีกนี่
ใช่เลย
นี่ นั่นเป็นกออยู่นั่นบานนี่
นี่ ขายาวเนาะห่มนี่เนาะ
นี่ เอ้าขาหลุด
แต่สีทองหนึ่ง เป็นเฮ็ดไปแล้วบ่จักคือ มาแทนผึ้งข้าวดง
แม่นบ่จักไอ้วิน
ใช่อยู่บางนี้
นั่น
ย้ายไปย้ายไป
มันยาวไปบ่
บ่ย้ายไป
อุ้ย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 
น้ำไหล
น้ำใบ เห็ดผอมแน่นี่นี่
ใช่
นี่นอนอยู่นี่ พุ่น ธรรมดาบ่ค่ะพุ่น นั่น
เลี้ยงไปเลยครับ
ดู เลือกตัวนี้ก่อนนะวิ โอ้กินดอกแหลกเพิ่นนี่สุดยอดเนาะ
<laughs> เป็นเปื่อยนะครับ
ตรบอบอวนจังเลย
เป็นเสือ ง่ายทองขึ้นเบิ่งตรงนี้ นี่นะครับทองเพิ่นจะเป็นสีแนวนี้นะครับ อ๋อ ผึ้งแดงคราม ขาตันจะนะครับ
ขาตัน ขาโกน
<laughs>
ตัวนี้โกนแถนี่ไอ้วิน
ตัดละลายเอาครับขามกับเป็นถือหะเนาะ
จ้ะ ถือตรงนึงหามาเอาหันน้อยหนึ่ง ตื้อ เอา
แดงข้ามแล้วก็
ถือเขาดงจ้ะ
ดอกที่สองแล้วมันนี่ <laughs> ด้านนี้ด้าน
สองดอกคุณจ้อน
แดงขาลาย ใส่แล้วนึง
นี่
ด้านนี้เลยนึง
อันนี้แดงหลังแตกจ้ะ เปลวแดงขาลายวินบัดนี้ พี่
โอ้ จุ่มนี่เป็นแดงหนึ่ง
งามเตะไรวินคะแนนเนี่ยโอ้ย กระเด็นเลย เอ้ยเป็นกำเลย
มันเป็นดอกไม้นะครับ นี่ครับ
คักๆเปิดวินมัน คำละเด้อคำละเด้อ
บ่ายสองแล้วเด้อครับหาไปหามาเก็บเห็ดเผิน
คำละเด้อ
ทางลงแห่งไกลอยู่นะครับ
มื้ออื่นจังมาใหม่เด้อทางลงไก่แห้งเด้อขี่รถเกือบ2 ชั่วโมงเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับเอาเห็ดผึ้งแดงขาลายชุดสุดท้ายแล้วก็ เงยหน้าขึ้นมาก็บ่ายสองกว่าๆแล้วนะครับ บ่าย 2:19เลย ตอนนี้ก็ยังอยู่ไกลเลยครับพี่ครับอยู่ทาง ภาคกวางพี่นะครับ เป็นเอิญนะครับทางมาพาปืนแตกพี่แล้วนะครับผม นะครับเส้นทางมาไปนี่ก็เลี้ยวขวาก็ไป ทางปุ่นก็ออกไปพาปืนแตกนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวขวายังจะได้กลับลงเมื่อบาทนะครับ สำหรับมื้อนี้การมาผู้บกเป็นคำบากนะครับ เห็ดก็ยังออกหลายชนิดอยู่นะครับคือในคลิปละไปครับไปรุ่นเบิ่งสิได้สิมานหลายซ้ำใดเนาะมื้อนี้น้องนึงก็ นั่งถ่ายอยู่กกบากใหญ่พุ่นนะครับ พุ่นนะครับน้องนึงนั่งถ่ายพุ่นครับ ไปครับไปเบิ่งผลงานน้องนึงกันเลย มื้อนี้เห็ดบ่ตื่นกับตาใหม่ได้ครับ ตื่นกับตาเก่า <laughs>
ก็ยัง
ตาเก่าก็ใหญ่แฮงครับกับตาใหม่ก็ยาวครับ มาเบิ่งผลงานนี่นะครับ
สุดยอดความหมานอยู่ในวินเนาะ นี่ก็เป็นเห็ดเผึ่งเนาะจ้ะเป็นเห็ดผึ้งข้าวน้อยข้าวดงเห็ดผึ้งแดงขาลายเนาะ
นี่นะครับ
แล้วก็ผึ้งดำน้ำไอวิน
นี่ทางนี้ละโงกล้วนนะครับ
ท่านี้ละโงกล้วนจ้ะเป็นละโงกขาวละโงกเหลืองละโงกดงเนาะ
นี่ครับพอหลายหมู่เนาะมันนี้น้องนึงเนาะสำหรับ
แมนจ้ะ
เห็ดระโงกนะครับเนาะ
จ้ะ แล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งก็ไปวินก็ยังพาพี่น้องเขามาหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้ะช่วงนี้เนาะมื้อนี้ก็สิได้เป็นเห็ดระโงกจ้ะเห็ดผึ้งเฮาก็สิมีหลายชนิดผึ้งแดงขาลายผึ้งข้ามผึ้งเขาน้อยเขาดงเนาะจ้ะผึ้งดำเนาะจ้ะก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะจ้ะมันตากลัวๆอยู่จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พอกันคลิปหน้าเด้อจ้า
แล้วนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับสำหรับขึ้นเขาเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับ วันจันทร์ที่2มิถุนายน2568นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แต่ก็ยังมีความหมานอยู่นะครับมื้อนี้เต็มกระตาใหม่เฮาแล้วก็เกือบเต็มกระตาใหญ่เฮาอยู่นะครับเป็นเห็ดตามที่น้องหนึ่งบอกไปนะครับพิกัดก็บอกอีกทีหนึงนะครับภูบกนะครับบ้านคำบากสังหอมนี่แหละนะครับผมตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี ก่อนจากกันนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับผมที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับผมที่เขามารับชมคลิปจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ